โอเคครับครับพอแล้วครับทำคลิปแล้วเขาวางแล้วอ่ะเขาวางแล้วคุณสุเวไม่วางสุดเรอวางแล้วล่ะครับนออนึงแค่นี้ก็ได้เหรอของเม่กีนมันก็กินโอเยี่ยมมากของม่กีนมันก็กินีักละ นาทีครับย0่สิบยี่สิบมันต้องนาที2<ใ>น,นาทีเนี่ยเพ,พิ่ง53ยังไม่ถึงแม่มันจะเป็นผง เอาแค่หักได้ผมก็เข้าไปหนึ่งนาทีแล้วจะเอาไงเอาละครเอาเอาไปยิบออกเลยี่ยิบยิบพ่อยิบยิบเลยหยุดนะทำที่ไม่ได้สิคะเราก็ต้องออกหักให้เห็ที่หักเออหักด้วยหักด้วยหักด้วยยิบยิบพ่อยิบอ่าพอแล้วเอาหักหักด้วยหักให้ดูเออเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากโอ้โหโอเคเยี่ยมมาก